เราพึ่งได้
มาแล้วค่ะ ยี่สิบนาฬิกากับอีก สิบเอ็ด นาทีนะคะ กลับมาเจอกันช่วงหลังสองทุ่มแบบนี้ จันทร์ถึงศุกร์เหมือนเดิมในช่วงของยำข่าวค่ำแล้วก็อยู่กับคุณนพรัตน์ละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวรรณาครับสวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะฮะกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งติดตาม
ค่ะ
ส่งดาวยิ่งดี
อืม
นะจ๊ะ
<laughs> ทำไมต้องนาจาด้วยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะนึกไม่ออก
เอ
<laughs> อ่ะติดตามกันได้นะฮะก็วันนี้บรรยากาศเรื่องของการเดินทางก็ดูดีขึ้น
อ ค่ะ ค่ะ
ไม่อึดอัดเหมือนหลายวันก่อนแต่พรุ่งนี้ติดตามกันต่อ
อืม ใช่ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้คนหนีไปดูฟุตบอลหรือเปล่า ตอนนี้ที่กำลังแข่งขันกันอยู่ก็คือ
เออ ฟุตบอลชาย
ค่ะ
นัดเอ่อต้องบอกว่าเป็นนัดชิงแชมป์กลุ่มนะกลุ่ม
ค่ะ
บี เนี่ยแหละนะครับระหว่างทางทีมชาติไทย
ค่ะ
นะพบกับทางด้านของทีมชาติเวียดนาม
อืม
นะฮะก็จบครึ่งแรกแล้วก็เข้าสู่ครึ่งหลังแล้วสกอร์ยังคงเดิมนั่นก็คือไทยขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากทางด้านของอาชิตพลคีรีรมนะฮะก็ในครึ่งแรกแล้วก็ยังเป็นสกอร์นี้อยู่นะครับก็ดูลูกเกมกลายเป็นว่าเห็นว่าเวียดนามเขาก็พยายามเอ่อเปิดเกมรุกเพื่อจะใส่คืนทางทีมไทยเหมือนกันนะฮะแต่ก็ยังเจาะแนวรับของทีมไทยไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อืมนะเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อเพราะว่าคือมันเป็นศึกศักดิ์ศรีอะถ้าเรามองแบบแฟนแฟนฟุตบอลนะน้องคุณวรรณาแบบว่าเพราะว่าส่วนใหญ่ในช่วงเนี้ยถ้าช่วงหลังมาในย่านอาเซียนเนี่ยเรามักจะสู้กับเวียดนามไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลซีเกมฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม อืม
เราก็จะเจอกันบ่อยนะฮะรวมทั้งในรายการต่างๆเนี่ยแหละครับก็เดี๋ยวส่งแรงใจแล้วกันผมว่าหลายๆท่านเองก็น่าจะติดตามกันอยู่แหละณเวลานี้ด้วยนะฮะอืมครับผม
ค่ะ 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 อ่า ใช่นะคะ อ่ะนะคะ ก็จริงๆแล้วผ่านครึ่งทางแล้วนะคะสำหรับซีเกมส์
อืมใช่
สองพันยี่สิบสาม
ใช่คุณวรรณา
นะคะแล้วก็ตอนนี้เห็นบอกว่าทางการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ
ก็พอใจกับผลงานของทัพนักกีฬาไทย
ครับ
ใช่ไหมคะแม้ว่าหลายๆชนิดกีฬานะอาจจะไม่ได้ไปลุ้น
ใช่ครับ อืม
นะคะเช่นยกตัวอย่างก็คือเรื่องของแบดมินตันทีมผสมที่ทำไมถึงมีหลายชาติที่มีห้าชาติด้วยกันที่ไม่ได้เข้าแข่งขัน
ก็
แล้วก็เห็นภาพว่ากัมพูชานี่เขาคว้าเหรียญทองไปแบดมินตันทีมผสม
นี่คือเหรียญประวัติศาสตร์ของเจ้าภาพกัมพูชา
อืม
คือเอาจริงๆช่วงสายนะฮะก็มาเห็นประเด็นนี้เหมือนกันว่า
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ทำไมถึงเอ่อกัมพูชาถึงอ่าทำไมถึงเกิดดราม่ากันก่อนตอนแรกอ่ะเราก็มาดูข้อมูลอ่ะปรากฏว่าโอเคมาทราบเรื่อง
อ่า ค่ะ
ว่ารายการนี้ทีมผสม
อืม
คือเขาไม่ให้ทีมชั้นนำ ลงแข่งขัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านของไทยนะที่มีนักแบดมินตันติด ranking เยอะ แล้วก็อินโดนีเซียสิงคโปร์นะฮะก็ไม่ได้ส่งทำการแข่งขันเช่นเดียวกันแล้วก็มาเลเซียด้วยนะคุณวนา
อืม
สุดท้ายแล้วมันเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ทางเจ้าภาพเขาบอกว่าคือเนี่ยที่ผมบอกมาชาติชาติข้างต้นเนี่ยคือเป็น ชาติที่มีนักแบดมินตันชั้นนำของโลกเขาก็เลยว่าเขาให้เหตุผลว่าอยากจะเปิดโอกาสให้ชาติที่ไม่ใช่ชาติชั้นนำได้พัฒนากีฬาแบดมินตันนั่นเองนะก็มีสี่ชาติที่ร่วมทำการแข่งขันนอกจากเจ้าภาพกัมพูชาก็มีเมียนมาบรูไนติมอร์เลสเตอ่าขออภัยติมอร์ตะวันออกแล้วก็ลาว
อืม
โดยฟิลิปปินส์นั้นเขาไม่ส่งแข่งขัน
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเอ่อทางด้านของกัมพูชานะก็เป็นฝ่ายเอาชนะทีมชาติเมียนมาไปสามต่อสองคู่
ค่ะ
ก็เป็นการสร้างประวัติศาสตร์ในการคว้าเหรียญทองแบดมินตันทีมผสมนั่นเอง
อืม
นั่นแหละครับ
ค่ะ
อันนี้แค่เป็นในส่วนของรายงานแต่ว่าถามว่าดราม่าเกิดขึ้นไหมอืมเยอะเลยนะผมว่า
ค่ะ อืมค่ะ
แมตช์ซีเกมครั้งนี้นี่ต้องบอกว่าหลายอย่างก็มี ดราม่าขึ้นมานะครับค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคุณนาเออ
ค่ะ เออ
นะฮะเอาพอว่ากันไปอ่ะ
อืมแต่ว่าแม้ว่าแบดมินตันทีมผสมเราไม่ได้ลงเพราะว่าเขาระบุว่าอยู่เป็นหนึ่งในห้าชาติที่
ครับ อืม ครับครับ
ที่ไม่ได้ให้ลงแข่งขันเนี่ยนะคะแต่ว่า
ใช่ อ่าฮะ
ทีมแบดมินตันสาวไทยก็ทำผลงานยอดเยี่ยม
ถูกต้องครับคุณนา
ในประเภทอื่นถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับผมก็เป็นทางด้านของทีมนะฮะประเภททีมหญิงเนี่ยแหละที่ทางทีมแบดมินตันไทยของเราก็สามารถคว้า
อืม ค่ะ ค่ะ
เหรียญทองมาได้นะฮะด้วยการเอาชนะอินโดนีเซียไปสามต่อศูนย์คู่ด้วยกัน
บอกว่าเป็นคู่ปรับตลอดกาลด้วยนะ
อืมใช่
ใช่ไหม เออ
คืออินโดนีเซียเองอ่ะถ้าเรามองจริงๆถ้ามองในระดับ ranking เองเนี่ยนักแบดมินตันของอินโดนีเซียนั้นก็มีชั้นนำหลายคนนะตั้งแต่สมัยโอ้โหตั้งแต่ที่ติดตามแรกๆแต่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะช่วงนี้อาจจะห่างหายไปแต่ว่าก็มีชั้นนำเยอะครับนะแล้วก็ของไทยเราเองก็
ค่ะ อืมอืม
ต้องบอกว่า ชุดนี้เนี่ยก็ยังมีตัวหลักด้วยแล้วก็มีคลื่นลูกใหม่ที่ ผสมเข้ามาด้วย
ค่ะ
นะครับก็ปรากฏว่าในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเราชนะไปสามต่อศูนย์คู่นะครับโดยคู่แรกเนี่ยเดี่ยวมือหนึ่งเป็นน้องจิวลินละลินรัตน์ชัยวันนะก็ชนะธนาของโคมังอายูคาย่าไปสองต่อศูนย์เกม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะส่วนคู่มือหนึ่งก็เป็นธนของกิฟจงกลพันธ์กิติธรากุลกับวิวระบทระวินดาประจงใจนะคู่นี้ก็จับคู่กันมานานแล้วนะครับก็ชนะคู่ของอินโดนีเซียไปได้อีกสองต่อศูนย์เกม
อืม ค่ะ อืม
ส่วนเดี่ยวมือสองเนี่ยเป็นน้องเม
ค่ะ
เมสุพนิดาเกตทองเนี่ยเอาชนะเอสเตอร์วาโดโยนะจากอินโดนีเซียไปสองต่อศูนย์เกมก็ทำให้ที่เหลือคือไม่ต้องไปลุ้นละ
ค่ะ
ก็ชนะไปนะฮะสามต่อศูนย์คู่ก็คว้าเหรียญทองไปครอง
ค่ะ
นะครับส่วนทีมชายไทยอ่ะคือเสียดายตั้งแต่รู้สึกเมื่อวานนี้นะ
อืม
เอ่อพ่ายให้กับ มาเลเซียไป
อืม
นะฮะก็ทำให้ไม่ได้เข้าไป ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
ค่ะ
นะฮะก็เนี่ยนะฮะก็ยังเหลือในประเภทเดี่ยวนะชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวที่ยังมีให้ติดตามกันต่อด้วย
ค่ะนะคะส่วนที่เห็น
อืม ครับ
เอ่อดิฉันเห็นแวบๆเมื่อสักครู่นี้วันนี้ก็มีเรื่องของสนุกเกอร์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับก็
แล้วก็ต้องบอกว่าคนที่เป็นอมตะตลอดกาลจริงๆก็คือคุณต๋องศิษย์ฉ่อยใช่ไหม
ใช่ครับหรือว่า
โอ้
วัฒนาผู้อบอ้อม
ค่ะ
นะฮะ ก็ในครั้งนี้ทางพี่ต๋องเองนะฮะก็ลงทำการแข่งขันในประเภทคู่เป็นสนุกเกอร์หกแดง
อืม
นะสนุกเกอร์หกแดงก็เห็นว่า ในการแข่งขันครั้งนี้ก็จับคู่กับทางด้านของนุกนะฮะนุกสงขลาหรือกฤษณัทเลิศสัตยาธร
อืม
ก็ปรากฏว่าพบกับทางด้านของคู่จากสปป.ลาวนะสุดท้ายก็เฉือนเอาชนะไปสี่ต่อสามเฟรมในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยแหละนะครับก็ทำให้
อืม
คว้าเหรียญทองไปครองก็ต้องบอกว่าอย่างนี้คุณวนาคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ต่องและนุกเนี่ยคือจับคู่มาเจอกับหนึ่งมุกดาหารหรือว่าสิทธิเดชศักดิ์เบี่ยงซึ่งเป็นนักสนุกเกอร์ของสปป.ลาวเนี่ยแหละแต่ว่าเขาเล่นสนุกเกอร์อาชีพอยู่ในไทยนะฮะจับคู่กับสุริยามีนาลาวงนะครับก็เราเอาชนะไปนั้นสี่ต่อสามเฟรม
ค่ะ
ก็ เนี่ยแหละครับคว้าเหรียญทองไปครองในประเภทสนุกเกอร์
อืม ค่ะ
คู่หกแดง
อายุไม่ใช่อุปสรรค
แน่นอน
โอ้เห็นไหมฝีมือนะ
นะฮะ ใช่
ฝีมือนะ
จริงจริงนะฮะก็ต้องบอกว่าแหมผมติดตามพี่ต๋องเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเราจำได้ว่า
เออ ใช่
เออ
ตอนนั้นยังเด็กอยู่เลย
ใช่ยังเด็กๆอยู่เลยแล้วแบบเวลาเวลาเรา
<laughs> เออ
ที่บ้านนะฮะเวลาคุณพ่อก็จะเปิดดูสนุกเกอร์ตอนเด็กๆที่แบบมีรายการแข่งขันต่างประเทศอ่ะเราก็จะเห็นผู้ประกาศถ้าเป็นฝรั่งก็เจมส์วัฒนาอ่านั่นแหละฮะก็โอ้สนุกแต่ก่อน
ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ อ่า
ขึ้น อันดับสูงสุดคือมือสามของโลกนะ
ค่ะ
เออถ้าจำไม่ผิดนะ
เป็นนักสนุกเกอร์อาชีพชาวไทยที่ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาเลยนะคะระดับโลกแล้วก็ปัจจุบันนี้อายุห้าสิบสามปีแล้วนะคะ
ก็ ใช่ ถูกต้องครับ ใช่ ใช่
แต่ก็ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนี่ก็ต้องบอกว่าพี่ต๋องเป็นแบบอย่างให้กับนักกีฬารุ่นหลังๆเนาะซึ่งตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยเองก็จะมีนักกีฬาที่เป็นนักกีฬาสนุกเกอร์หญิงเยอะเหมือนกันเนาะ
อ่าฮะ ครับ ใช่ มีมีมีเยอะเหมือนกัน
แล้วก็แบบว่าเก่งๆด้วย
อ่าใช่ฮะแล้วก็ถ้าในฝั่งของสนุกนักสนุกเกอร์ของไทยตอนนี้ก็คือมีหลายคนนะคุณวนา
อืม ค่ะ
เอ่อไม่ว่าจะเป็นโอ้หลายคนนะ
ค่ะ
จำชื่อแทบไม่ได้แล้วเนี่ย
เยอะเออจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
แต่จริงๆเยอะ เยอะเยอะจริงๆนะฮะต้องขออภัยแบบบางทีแบบเออเราก็นึกชื่อไม่ออกนะบางทีเราก็พอไม่ได้ตามรายการนะฮะแต่ว่า
<laughs> เออ ใช่ ค่ะ
ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างสุดยอดระหว่างต๋องแล้วก็ลูกสงขลาด้วย
อ่ะไปดูตะกร้อดีกว่า
นะฮะอืม ตะกร้อวันนี้มีการแข่งขันนะฮะสำหรับตะกร้อก็จะเป็น ประเภททีม
อืม
นะครับประเภททีมเนี่ยคือยังไม่ได้ชิงเหรียญทองนะแต่ว่า
อ้าวเหรอ
ก็วันนี้เจอกับคู่ปรับต้องบอกว่าเป็นคู่ปรับตลอดกาลเลยนะนั่นไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกมาเลเซีย <laughs> ใช่นะ
ค่ะ มาเลเซีย อืม
เราก็เจอกับทางด้านของมาเลเซียในการแข่งขันตะกร้อชุดชาย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็เป็นการแข่งขัน ที
มีอยู่สามทีม
่ ถูกต้องฮะ
สามชาติมีไทยมาเลเซียมีเจ้าภาพกัมพูชาแข่งแบบพบกันหมดใช่ไหม
อืม ใช่
นะคะซึ่งเราก็เป็นแชมป์สิบแปดสมัย
อืม ครับ
ใช่ไหมคะมันก็พลิกไปพลิกมาแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็สามารถที่จะพลิกชนะมาเลเซีย
ถูกต้องคุณวนา ใช่
เออ
นะฮะเราก็ชนะไปสองต่อหนึ่งคู่
ค่ะ
นะครับสองต่อหนึ่งทีมเนี่ยแหละก็โอกาส ก็สดใสนะสำหรับแชมป์สมัยที่สิบเก้า
แต่ว่า <laughs> นัดต่อไปเราจะไปเจอกับเจ้าภาพนะวันเสาร์นี้นะสิบสามพฤษภาคมนี้นะ
อ๋อเหรอฮะ เจอเจ้าภาพกัมพูชานะ
เออไปเจอกับเจ้าภาพกัมพูชานะ
เฮ้ยแต่ว่าถ้าอย่างนี้ถ้าชนะต้องบอกว่าถ้าชนะจะคว้าแชมป์สมัยที่สิบเก้าทันทีนะ
เอ้า
เออ
เลขสวยเลยนะคะ
อ่า
แชมป์นี่ก็ลุ้นไปละกันค่ะอย่างที่บอกเกมกีฬานะบางทีมันก็เออสมมติว่าคือจริงๆเราอาจจะมองว่าอ่ะถ้าสมมติว่า
ใช่ใช่ใช่ นะครับ อืม
อันดับหรือฝีไม้ลายมือเราแต่พอมันไปลงสนามจริงๆตอนนั้นมันก็หลายอย่าง
ครับครับ อ่าฮะ ใช่
ใช่ไหมเรื่องแผนการเล่นเป็นไปตามแผนหรือเปล่าความกดดันแต้มหรือลูกเสิร์ฟหรืออะไรก็แล้วแต่ฟอร์ม
ใช่ อืม ถูกต้อง
ตอนนั้นน่ะ
บรรยากาศเอาจริงๆนะมันเป็นจริงๆแบบ
เออ
ตอนซ้อมอ่ะเรามั่นใจอ่ะเออเรามาดีแต่พอวันจริงอ่ะคือมันมันจะมีหลายองค์ประกอบนะทั้งบรรยากาศทั้งอะไรต่างๆด้วยนะฮะแต่ว่า
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
สุดท้ายเนี่ยก็ต้องอาศัยความนิ่งแล้วก็ประสบการณ์แล้วก็คือ
อ่า
สุดท้ายอ่ะมันเราก็สามารถทำได้
อืม อืม
นะมันเป็นเกมกีฬาบางทีมันถึงบอกว่ามันจะมีความเป็นสีสันของมันอยู่นะคุณบรรณานะสำหรับในด้วยครับผม
อืมอ่ะ ไปอีกชนิดกีฬาหนึ่งที่อาจจะไม่ค่อยมีคนพูดถึง
ครับ
อะไรฮะจักรยานประเภทถนนเหรอ
จักรยานใช่ไหมอ่าใช่จักรยานประเภทถนนวันนี้เราได้มาอีกหนึ่งเหรียญทอง
ค่ะ
นะฮะจากทางด้านของจุฑาทิพย์มณีพันธ์เนี่ยแหละนักปั่นทีมชาติไทยนะฮะก็
อืม
แข่งขันนะใน จักรยานประเภทถนนเนี่ยแหละ สำหรับครั้งนี้ก็ ทางด้านของบีสจุฑาทิพย์มณีพันธ์นะฮะนักปั่นทีมชาติไทยก็สปรินต์สุดแรงเข้าเส้นชัยมาเป็นคนแรกด้วยเวลา ห้าสิบห้าจุดหนึ่งเก้านาทีนะฮะก็คว้าเหรียญทองในรายการไคทีเรียมบุคคลหญิงนะโดยเฉือนเอาชนะคู่ปรับเก่าจากเวียดนามไปแบบ
ค่ะ อืม
หวุดหวิดเขาบอกว่าต้องตัดสินด้วยการถ่ายภาพ
ค่ะ
เออว่าใครได้แชมป์
เหรอ
เออเนี่ยดูจากภาพ
เข้าแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เลยเหรอ
ก็เหมือนแบบเมื่อวานนี้เมื่อวานวิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชายอ่ะ
ค่ะค่ะ
อินโดกับไทยอ่ะ
ต้องดูภาพช้าเลยใช่ไหม
คือมันเฉียดนิดเดียวคือแบบเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สอง วินาที
โอ้ยค่ะอืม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 
เออ นะเพราะแบบโอ้โหต้อง
ค่ะ
มันมันเป็นพอเป็นเรื่องของเกมความเร็วอ่ะ
อ่า
บางทีมันมันชนะกันแบบนิดเดียวเท่านั้นคุณนะเออนะฮะครับผม
เออเข้าใจเข้าใจนะคะอ่ะ ไปต่อที่ลูกยางสาวไทยค่ะวันนี้ยังไม่ใช่รอบที่ชิงเหรียญอะไรใช่ไหมเป็นรอบอะไร
อืม ครับ ใช่ก็ยังเป็นรอบแบ่งกลุ่ม
อ๋อ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะทีมสาวไทยของเราต้องบอกว่าเป็นทีม
อืม
ผลัดใบเป็นทีมเปลี่ยนผ่านระหว่างจากรุ่นพี่ที่ต้องบอกว่าวางมือละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ส่งต่อให้รุ่นน้อง
ค่ะ
นะครับก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
ใช
เราเป็นแชมป์กี่สมัยเนี่ยสิบห้าสมัย
่ เออ
นะฮะเราก็ยังไม่มีใครที่จะมาต้านทานเราได้
วันนี้ก็เอาชนะมาเลเซียไปสามเซตรวดเหมือนเดิมหลังจากที่เอาชนะอะไรมาคะอินโดเมียนมา
อ่า ใช่ใช่ อินโดนีเซียเมียนมาสามต่อศูนย์เซตแล้วก็ในแมตช์นี้เนี่ยพบกับทางด้านของมาเลเซียก็ไม่มีปัญหาครับโดยเกมนี้โค้ชด่วนโค้ชดนัยศรีวัชระเมธากุลก็จัดผู้เล่นหกคนแรกก็นำโดยทางด้านของบุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีนะฮะก็นำทีมก็ผลปรากฏว่าก็ชนะไปสามต่อศูนย์เซตด้วยสกอร์ยี่สิบห้าต่อสิบสอง
ค่ะ อืม
ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบห้าต่อสิบห้าครับเก็บชัยชนะสามนัดรวดเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มก็เดี๋ยวจะต้องไปรอผล ของอีกกลุ่มหนึ่ง
ผลมาแล้วนี่
มาแล้วใช่ไหม
ฟิลิปปินส์ชนะนี่
ชนะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ไหม
ชนะอืม
ฟิลิปปินส์ชนะไหม
ชนะใช่ไหม
ดิฉันเห็นแบบๆนะ
เดี๋ยวนะ
เออ
ต้องเช็คก่อน
<laughs> แล้วกัน
<laughs> นะฮะ
เราผลของใครฟิลิปปินส์กับ
ฟิลิปปินส์กับสิงคโปร์ใช่ใช่ฟิลิปปินส์กับสิงคโปร์
อ๋อ เออเดี๋ยวเช็คผลก่อนเดี๋ยวเช็คผลก่อน
อ่าใช่นะฮะก็เดี๋ยวจะได้ไปเจอ
แข่งวันเสาร์นี้เหมือนกัน
สิบสามใช่ครับสิบสามพฤษภาคม
สิบสามพฤษภาคมค่ะ
นะฮะอ่าก็ติดตามกันได้สำหรับวอลเลย์บอลหญิงนะทีมชาติไทยกันด้วยนะครับอืม
อืม ใช่ นะคะอ่ะมีนอกจากนี้ก็มีนักกีฬาที่ต้องถอนตัวไปเพราะว่าบาดเจ็บด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยคุณวรรณาก็เป็นในรายของการแข่งขันวิ่ง
อืม ค่ะ
คีรินตันติเวชนะฮะลมกรดลูกครึ่งไทยอเมริกันคือก่อนหน้านี้เนี่ยคีรินลงสองรายการก็คว้ามาแล้วทั้งสองเหรียญแบบ เอ่อม้วนเดียวจบอะนะฮะก็ทั้ง
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย เมตรชายแล้วก็
อืม
ห้าพัน เมตรชายอันนี้คว้าแชมป์ไป สองอ่ะต้องบอกว่าคว้าไปสองเหรียญทองและจริงๆคีรินวันนี้ตอนเย็นจะต้องแข่งขันอีกหนึ่งรายการนั่นก็คือ
ค่ะ
หนึ่งหมื่น เมตรชาย
ค่ะ
นะครับแต่ก็ปรากฏว่าคือก่อนหน้านี้มีรายงานเหมือนกันว่าคีรินเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะครับแต่ก็ยังลงแข่งขันได้แต่ว่า
ค่ะ
วันนี้เองเนี่ยตั้งแต่ช่วงสายก็มีการรายงานออกมาว่าคีรินถอนตัว
อืม
นะครับเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บแต่ก็ต้องรอรอการแถลงจากทางสมาคมกันอีกครั้งหนึ่งจนในช่วงบ่ายเองนะครับก็ทางสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทยก็มีการประกาศจากกรณีดังกล่าวแล้วก็คีรินนั้นมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณเอ็นร้อยหวายหลังข้อเท้าด้านขวา
ค่ะ
แล้วก็ทางทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ทางสตาฟโค้ชเองเนี่ยก็ลงความเห็นแล้วว่าคีรินให้คีรินเนี่ยถอนตัวจากการแข่งขัน หนึ่งหมื่น เมตร
ค่ะ
ในครั้งนี้นะครับก็ทางนี้ทางคีรินเองแล้วก็ทางสมาคมเองก็ขอบคุณแฟนกีฬา
อืม
นะที่ติดตามแล้วก็ส่งแรงใจรวมทั้งความห่วงใยด้วย
อืม
นะครับแต่ก็จริงๆแล้วคือ ในมองมุมผมอะคือถูกแล้วคือก็
ค่ะ
จริงๆว่า save นักกีฬาด้วยเพราะว่าคีรินเองก็ยังคงมีรายการอื่นๆที่จะต้องลงทำการแข่งขันด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างสุดยอดแล้วสำหรับคีรินนะฮะสองเหรียญทองหลังจากที่ครั้งที่แล้วเสียดายเพราะว่าเจ้าตัวเองก็ได้รับบาดเจ็บไม่ได้ลงทำการแข่งขันซีเกมครั้งที่แล้วที่เวียดนามนะฮะ
อืม อืมค่ะ อืม ค่ะ อ่ะล่าสุดฟุตบอลนะคะ
ครับผม
ตอนนี้เวียดนามตีเสมอเราแล้วนะคะ หนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ ยังไม่หมดเวลา
อืม
เดี๋ยวก็ลุ้นกันต่อไปละกันนะคะว่า
ใช่ถูกต้องครับ
ผลนะครบ เก้าสิบ นาทีจะเป็นอย่างไร อย่างที่บอกไปว่าทางกกท.ตอนนี้ก็พอใจผลงานทัพนักกีฬาไทยผ่านมาครึ่งทาง
ใช่ อืม
แต่ว่า
ครับ
ก็มีการวางเป้าหมายเอาไว้นะสำหรับการกีฬาแห่งประเทศไทยเขาวางเป้าหมายไว้ว่าจะต้องคว้าหนึ่งร้อยสิบสองเหรียญทอง
ครับ
ซึ่งก็จะแบ่งเป็นกีฬาสากล เจ็ดสิบสาม เหรียญทอง
ครับ
กีฬาทั่วไป สามสิบเก้า เหรียญทอง ตอนนี้จาก หนึ่งร้อยสิบสอง เหรียญทองเนี่ยคว้ามาแล้ว
อืม
สี่สิบเจ็ด เหรียญทอง
ครับ
ยังต้องการเพิ่มอีก หกสิบห้า เหรียญทอง
อืม
ซึ่งการชิงชัยเหรียญรางวัลในการแข่งขันซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่กัมพูชาเนี่ย
ครับ
ก็จะมีไปจนถึงวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ
อืม
ยังมีอีกหลายชนิดกีฬาที่เรามีโอกาสที่จะคว้าเหรียญทองมาครองนั่นเองนะคะ
ครับ อ่า
อื
นะฮะเออก็ยังติดตามลุ้นกันต่อครึ่งทางแล้ว
ม ใช่
นะครึ่งทางแล้วสำหรับ
ใช่ ท่านท่านรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยคุณประชุมบุญเทียมเนี่ย
นักกีฬาไทย ครับ
ท่าน ท่านให้สัมภาษณ์บอกว่าภาพรวม
ครับครับ อ่าฮะ
หลังผ่านการแข่งขันมาครึ่งทางเนี่ย ก็ยังถือว่าพอใจ
อืม
เนื่องจากว่าในช่วงเริ่มต้นการแข่งขันเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นกีฬาพื้นบ้านแล้วก็กีฬาต่อสู้
ใช่
ที่เจ้าภาพเขาคาดหวังกวาดเหรียญทองอยู่แล้ว มันก็เลยจะเห็นว่าช่วงแรกเนี่ย
ครับ
โอ้โห
มันจะขี่กันเออ
เหรียญทองเขาขึ้นไปเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
มันเลยทำให้อาจจะดูในช่วงแรกว่าผลงานในกีฬาไทยมันจะดูไม่หวือหวา แต่ว่าหลังจากนี้จะเป็นการแข่งขันชนิดกีฬาสากลมากขึ้นซึ่งไทยก็จะมีโอกาสในการที่จะไปขยับกวาดเหรียญทองมากขึ้นด้วย
ครับ อืม
แล้วก็ท่านบอกว่ายังเชื่อมั่นว่าทัพนักกีฬาไทยของเราจะคว้าเหรียญรางวัลได้ตามเป้า
ถูกต้อง ก็
นะคะ หนึ่งร้อยสิบสอง
อืม
เหรียญทองนะ
ครับครับ
เออ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอ
นะฮะ ต้องรอเพราะว่าอย่างอะไรๆอย่างทางมวยสากลเองเนี่ยก็มีลุ้นนะ
ลุ้น ค่ะ
มีลุ้นอยู่เห็นว่าประมาณหกรุ่นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะที่ติดตามก่อนหน้านี้กัน
อืม ค่ะ
แล้วก็อย่างที่ติดตามข้อมูลล่าสุดนะฮะก็เทควันโด
ค่ะ
เทควันโดเนี่ยคือมีประเภทคู่ประเภทต่อสู้ที่จะทำการแข่งขันก็วันนี้เห็นว่ามีการจับสลากประกบคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องบอกว่า จอมเตะของไทย คุณวรรณารอบแรกไม่ไม่ต้องเหนื่อย
ค่ะ
ได้บายไป ห้าคนนะ
อืม
รอบแรกก็ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ
ค่ะ
คือเท่ากับว่าผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศก็ตุนไปเลยห้าเหรียญทองแดงไว้ในมือเรียบร้อย
ค่ะ
คือได้เหรียญแน่ๆแล้ว
ค่ะ
นะฮะเออนั่นแหละแล้วก็
พรุ่งนี้นี่จะเริ่มแข่งแล้วเทควันโดเริ่มแข่งวันแรกนะคะ
อืมนะฮะก็
เออ
มีทั้งอ่ะเดี๋ยวเอาคร่าวๆนะฮะอย่างรุ่นสี่สิบหกกิโลกรัมหญิงเนี่ยจุรานันท์ขันติกุลานนท์รอบแรกได้บายนะฮะแล้วก็โอ้มีเนี่ยได้บายเยอะเลยอย่างแชมป์เก่าปีสองพันยี่สิบเอ็ดอย่างทางด้าน
อืม
พานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจหรือว่าน้องเทนนิส
อืม
นะฮะก็ได้บายรอบแรกเช่นเดียวกันนะครับก็เข้ารอบรองชนะเลิศเดี๋ยวไปเจอกับผู้ชนะระหว่างสิงคโปร์แล้วก็ติมอร์เลสเตนะฮะอันนี้คร่าวๆ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่านะคะก็เดี๋ยวไปรอชมรอเชียร์แต่ว่าที่สำคัญคือเดี๋ยวรอลุ้นผล
ครับผมใช่นะฮะ อืม ครับ
ฟุตบอลนะคะทีมชายก่อนละกันนะคะที่ไทยเจอกับเวียดนามเดี๋ยวผมจะได้อัปเดตเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ ครับ เนี่ยนะฮะก็ยังโอ้มีหลายท่านมีบางท่านก็ทักทายเข้ามาเหมือนกันนะ
อืม
อ่าหลายคุณแดงใช่ไหมบอกชมฟุตบอลชายคู่ชายอยู่ครับ
ค่ะ
นะทาง Facebook ขอบคุณมากๆเลยยังมีคุณวุฒิพนมด้วย
ค่ะ
นะบอกว่าสวัสดีครับคุณหนูนานนพเพิ่งถึงบ้านสักพักครับ
ค่ะ
มางามวงวานครับถามนนพครับช่วยวิเคราะห์คู่ชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหน่อย
อืม
นู่นไปฟุตบอลต่างประเทศเลย
เออ
นะฮะยังไม่วิเคราะห์ได้ไหมยังอยู่ในรอบรองชนะเลิศรอบแรกอยู่นะแต่ก็เอาเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันอ่ะอืม
<laughs> อ่า ติดไว้ก่อน อืม
ติดไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเพื่อติดตามกันอีกทีผมว่าเออเมื่อวานนี้ก็ได้เห็นแวบๆแต่ไม่ค่อยมีเวลาได้ดูเท่าไหร่เพราะมันดึกมากเหมือนกัน
ค่ะ อ่ะ ค่ะ อืมอ่ะได้วันนี้หมดเวลานะคะขอบคุณคุณนพรัตน์ค่ะ
นะฮะครับผม ขอบคุณคุณวนาครับขอบคุณคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับผม
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวกลับมา